สวัสดีครับ สวัสดีนานาเนาะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของโจอีสานบ้านนาครับผม มื้อนี้สิพาออกหมายหายิงปลายามมื้อคืนครับผม เพิ่งมาถึงหมายเนาะครับ มาหาเลาะเบิ่งยามมื้อคืนเนาะครับ เพื่อจะมีปลาขึ้นปลา <coughs> ลอยบ่ กะช่วงนี้เบิ่งเนี่ยปีนี้พี่น้องเอ้ย แล้งคักหลายเบิ่งเนี่ย ทุกปีน้ำสิขึ้นฮอดคันคูที่ท่วมเบิดเนาะ ปีนี้เบิ่ง น้ำบ่มีเลยครับผม แล้งคัก ปลาก็บ่ล่องเลย ไป เดี๋ยวถ้าลุ้นถ้าติดตามนำกันครับผม คืนมื้อนี้เนาะ ว่าสิได้ผลงานบ่ พาย่างลุยเนาะครับ ไปน้ำตื้นๆเนาะครับ มีปลาขึ้นบ่ น้ำขุ่นครับ เพราะว่าควายมันลงกินหญ้าเนาะ ไป เดี๋ยวทะลุนำกันเลยครับผม ปลานิลบ่ แม่นบ่วะ ปลานิลนี่ดีครับนั่นน่ะ ก็ใส่ทอดเนาะ ใส่ปลาเกลือครับ นี่ครับผม ปลานิลครับ แต่ตัวน้อยเนาะครับเนาะ เก็บแต้มซะก่อน ผมนึกว่าปลากาครับทีแรก เอา แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับผม ได้ปลานิลแล้ว มันๆครับ ใส่งามครับผม ใส่ปลาเกลือเนาะ ใส่แดดเดียวครับผม อากาศเริ่มเย็นเนาะครับ ปลาก็เริ่มขึ้นตะฝั่งแหน่จักหน่อยเนาะครับ เสียดายปีนี้น้ำมันบ่ขึ้นครับ ถ้าน้ำขึ้นมันจะสุดยอดเลย เพราะว่าปลาในสาใหญ่นี่มันหลายครับ ที่นี่น้ำมันบ่ขึ้น ปลาก็เลยบ่ข้ามเนาะ ทุกปีปลาที่ข้ามมาฝั่งนี้ครับ ไป เดี๋ยวทะลุนกันต่อครับผม พายย่างเลาะฝั่งนี้ก่อนเนาะครับ เพื่อพ้อปลาบู่ใหญ่ ก็บ่รู้ว่าสิพ้อบ่เนาะปีนี้ น้ำมันแห้งปานนี้ ขุ่นพร้อม นั่นน่ะครับ ปลาบู่ใหญ่ครับผม พู้นน่ะ ตาแดงครึ่งอยู่น่ะ โอ้ย ยิงได้ผมสิยิงเผื่อถืกครับ เลิกบ่เลิก เอ้า ตัวใหญ่อยู่ครับผม มันไปแล้ว ขยับแล้ว ขยับแล้ว โอ้ย ข้าม โอ้ ลูกดอกกระแทก ปลายังบ่ไปครับผม ข้ามได้ไงวะ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย หลอดออกมาอันเดียวอีก เสียดาย ปลายังบ่ไปครับนั่นน่ะเด้อ โอ้ย หลอดผมออกมาอันเดียว เอาออกวางสีมานี่ครับผม ปลาบู่นี่ตัวเป็นโลเลยวะ ลูกดอกข้ามนี่นี่ พู้นน่ะ โอ้ย ไปซ้ำ มันอยู่ลึกครับผม เสียดาย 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 โอ้ เสียดายเลยวะ ปลาบู่ตัวเป็นโลเลยครับผม ยิ่งข้ามเนาะ มันลึก มันอยู่ลึกครับ น้ำมันใสพร้อม ตาบ่ถืกเลย เผื่อบักหลายหนึ่งข้ามเสยวะ โอ้ย พลาดแล้ว เดี๋ยววนมาเบิ่งใหม่ครับผม ปลาบู่ตัวบักใหญ่เลยวะ ตัวเป็นโลครับเลย เสียดายเด้ เสียดายเอาหลอดมาอันเดียวเนาะ ผมบ่น่าเอาออก <laughs> บ่คิดว่าสิพ้อ ไป เดี๋ยวทะลุ้นกันใหม่ครับ ปลาหยังวะ ปลาหรือหยัง ชะโดปอกบ่ครับนั่นน่ะ ไล่ๆ ครับ เอ้า ปืนนี้คือเป็นสิ โอ้ย ลอดใต้ท้องปลา ห่ามึงเอ้ย อิหยังวะ ปืนนี้คือไปจั่งซั้น เดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกดอกใหม่กันครับ โอ้ย บ่ผ่านเลยว่ะ ปลานอนโคโลยังยิงลูกดอกลอดตัวนี้ พลาดไปสองแต้มนะครับนั่นน่ะ ลูกดอกมัด หลังเงี่ยงเนาะ เปลี่ยนเป็นมัดท้ายดีกว่า เปลี่ยนลูกใหม่ครับ เปลี่ยนลูกดอกใหม่ครับ ลูกดอกเป็นตับเลยครับ เฮ็ดเองเนาะครับเนาะ เสียดายผมเอาหลอดมาอันเดียวครับมื้อนี้ มื้อใดพ้อปลาเป็นซี้วะ เมื่อกี้คันบ่ดึงเชือกมานี่ปลากะนิ่งอยู่คือเก่า พอดึงมาปุ๊บนี่ปลาตื่นเลย หลอดเอามาอันเดียวอีกต่างหาก นั่นแหละ เปลี่ยนเป็นผูกท้ายครับผม ปลาบู่ครับ โดน โดนแล้วครับ ขาด มุด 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 โอ้ย มุดกัด นี่ครับผม ใส่งามเลย เอ้า มุดเงี้ยมันหลายเด้อไป ไป ตัวใหญ่บ่ได้ ได้ตัวน้อยครับผม ทะลุนกันต่อครับ ไปแล้วครับ หน้าๆ ปลาค่อ หาม บ่เห็นแต่ทีแรกเนาะ ตายแล้วว่ะ ปลาอยู่ทางนี้ ไปเบิดเลย เสียงปลาครับ ไปแล้ว เป็นคลื่นเลยครับนั่นนะครับ ได้ยินแต่เสียงสวบครับนั่นน่ะ พอลงมาแล้วบ่เห็นปลา อยู่มุมไหนเนาะ แหก็หลายบัด ก็เลยบังสายตาไปเบิดเลย แหหลายโพดครับ ปลาฉลงปลาฉลาดก็บ่เห็นครับผม มันน่าจะอยู่ในนี่แหละ คันกลางวันเอา บันไดมาตั้งก็น่าจะพ้ออยู่เนาะครับ น่าจะล่องอยู่แถวป่านี่แหละครับ ป่าเนาะ บ่เห็นครับนั่นน่ะ น่าจะอยู่ในป่าแล้วเนาะ โดน ของท่านพี่น้อง ปลากาใหญ่ครับ เข้าเต็มบ่ เต็มนี้ครับผม ปลากาเนาะ อันนี้บ่แม่นปลานิลครับ ใส่งามเลยครับผม นี่ครับผม ปลากาครับ บ่รู้ว่าเปิดกล้องทันบ่ ใส่งามเลยครับผม นี่ เกือบส่ำปลานิลตัวที่แรกเลยครับผม ไปลุ้นนำกันต่อเนาะครับเนาะ ย่างอ้อมหนองแล้ว บ่ค่อยพ้อปลาเลยครับ พ้อปลาบู่ใหญ่ก็อยู่ลึกโพด ยิงบ่ถึงมัน ลูกดอกข้ามครับผม น้ำก็ใสเนาะ พ้ออยู่หม่องน้ำใสพอดีก็เผื่อแล้วครับผม แต่ว่า ลูกดอก ลงบ่ถึงครับ จั่งปลานิลนะ โอ้ บ่ถืกทีเดียว โอ้ย อีหยังวะ มันปลาบ่ถืกเลย ห่วย แนวใด ปลากาครับ ปลากาหรือปลานิลน้อยบ่รู้ครับเมื่อกี้ ยิงบ่ถืก โดนบ่ ปลาค่อครับนั่นน่ะ ตัวบ่ใหญ่ครับ <laughs> สับไปก่อนครับผม เก็บแต้มครับผม ใส่ปลาเกลือครับนี่ เกือบบ่ถืก <laughs> หอยหนัง บ่ เข้าแก้มอยู่ครับ เริ่มฮกแล้วครับเนาะ ปลาค่อครับเมื่อกี้ ลงไปซ้ำ เห็นแต่ตาวะ ลงไวขนาด ปลาค่อขึ้นมานี่ครับ ลงไปซ้ำ ไป เดี๋ยวทะลุนกันต่อครับ ปลาบู่ครับผม ขาด นี่ครับ ใส่ปลาเกลือ เมื่อกี้น่าจะเป็นปลาค่อเนาะอยู่นี่ กระโดดลงไปแล้ว เก็บแต้มอย่างเดียวครับผม ปลาใหญ่บ่พอ ปลาน้อยเนี่ย ปีกกะรวมเบิดแล้วครับผม ปลาฉลาดครับ บนหนึ่ง โดนบ่ บ่ถือ เอาโดนครับผม ปลาฉลาด โอ้ บ่เห็นปลาค่อ นี่ปลาฉลาดบ่เห็นปลาค่อครับนั่นน่ะ ปลาค่อใส่งามเลยเมื่อกี้ นี่ครับฉลาดครับ ไป เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อครับผม โดน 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 ใส่งามอยู่ครับผม เอาได้วะ เข้าเต็มไหม ใส่งามอยู่ครับผม ปลานิลเนาะ <laughs> หันหลังให้ครับผม อ้วนตุ๊บเลย ตัวห้อย น่าจะโดนปลาชะโดกัดหางเนาะ นี่ ห้อยหางขาด ใส่งามอยู่ครับผม อ่ะ ใส่ปลาเกลือ ใส่ปลาเกลือ มันมาแล้วครับผม ไป เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ ปลาบู่ใหญ่ครับนั่นน่ะ ใหญ่เลยวะ ถืกบ่ เฮ้ย อย่าบอกว่าบ่ถืกนะ บ่ถืกอีหลีเด้นี่ โอ้ย ยิงปลาบ่ถืกอีกแล้ว รอดบ่วะ ข้ามได้อีกนี่ น้ำมันใสแล้วนะ โอ้ย ยิงปลาบู่ใหญ่ สองตัว ตัวเป็นโลเลยครับ บ่ถืกแล้ว โอ้ย พลาดได้ไงวะ เพื่อหลายโพดบ่วะ โอ้ย นอนโคโลเลย พลาดครับผม โอ้ เสียดาย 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 ตัวน้อยแค่นี้ ตัวบักใหญ่นี่วะ โอ้ย พลาดอีกแล้วครับผม พลาดครับผม โอ้ย กะว่าเต็มๆ เลยเมื่อกี้นี่ นอนขวางลำให้แน่ ผิดพลาดอีกคือเก่าครับผม โอ้ เสียดายเด้อวะ อากาศเปลี่ยนเนาะครับ ปลาบู่เริ่มขึ้น น้ำตื้นเนาะ ขึ้นตะฝั่งครับผม น่าจะเริ่มหนาวเนาะ คันปลาบู่เข้าจังซี่ครับผม ปลาบู่ขึ้นตะฝั่งจังซี่เนาะ สุดสิพ้อมันแต่ละปีนี่ ต้องรออากาศหนาวอย่างเดียวครับผม ตัวใหญ่จังซี่เนาะ พลาดเลยครับ เมื่อกี้ก็น่าจะโลนึง ใส่โลกว่าเนาะ เสียดายครับ ยิงบ่ถืกแล้ว มันนอนแอบแหน่เลยนะเมื่อกี้นี่นะ แต่ว่ามันยิงบ่ถืกเองครับผม พลาดเนาะ ปลานิลหรือปลากาบ่รู้ครับ ปลากาครับผม โอ้ ตัวใหญ่นี่หว่า นึกว่าปลานิล ปลากาครับผม ใส่งามเลย บ่ได้ปลาใหญ่ก็เก็บปลาน้อยนะครับนั่นนะ นี่ครับผม เข้าจุดน็อกพอดีเลย เอาละนะครับ มาสรุปผลงานคืนมื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมสิเทให้เบิ่งครับผม ว่าได้จักแต้มเนาะ ก็พอได้กินอยู่ครับคืนมื้อนี้เนาะ แต่ว่าก็บ่มีไซส์ใหญ่ครับผม ได้ปลาบู่น้อยสองตัวเนาะ <laughs> ตัวใหญ่ยิงบ่ถืกครับนั่นน่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นมาตามล่ามันใหม่เนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่หนึ่งแต้มครับ อันนี้ก็ปลาบู่เนาะครับ สองแต้มครับผม อันนี้ปลากาครับผม ครับ นี่ก็เป็นปลานิลเนาะครับ ใส่ปลาเกลือเนาะครับเนาะ นี่ครับผม แต้มที่สี่ครับ ปลากาครับผม แต้มที่ห้าครับ ปลานิลครับผม แต้มที่หกครับ อันนี้ปลาฉลาดครับ แต้มที่เจ็ดครับ อันนี้ก็ปลากาเนาะครับ ใส่งามๆ เนาะ แต้มที่แปดครับนั่นนะครับ แล้วปลาค่อครับผม นี่ใส่งามอยู่ครับผม พอป่นอิ่มอยู่เนาะ มื้อนี้ก็ได้เก้าแต้มนะครับผม จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของโจอีสานบ้านนาในเด้อครับ นานาสุขุสุคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากผลงานไว้ส่ำนี้แหละครับผมเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ นี่ครับผม สวัสดีครับ